ครับพบกับwangkham Family ครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าเลยนะครับหลอดไฟในห้องนอนนะครับนี่ครับสำหรับหลอดที่ผมใช้เป็นหลอดนี้ อ่ายี่ห้อวอเซอร์นะครับ เป็นหลอดกลมๆนะครับก็คือฟลูออเรสเซนต์นั่นแหละนะครับก็ออกแบบมาใหม่สมัยใหม่จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ประหยัดไฟนะครับ ขนาดความกว้าง ยี่สิบสอง เซนนะครับความกว้าง เนี่ยผมเดินสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดินสายแล้วจะขึ้นไปต่อข้างบนบนฝ้านะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกทีนึง นะครับก็ง่ายๆครับแล้วก็ถอดอันนี้ประกอบก่อน เอาตัวนี้ขึ้นไปยิงก่อนนะครับยิงกับผนังก่อนเสร็จแล้วค่อยใส่หลอดทีหลังนะครับ โอเคไปครับ ผมก็รื้อนะครับหลอดไฟออกจากขายึดแล้วนะครับ อ่าถอดออกจากกันนะครับเสร็จแล้วผมจะขึ้นไปติดขายึดก่อนนะครับแล้วก็เอาหลอดไฟขึ้นไปติดนะครับ โดยการเจาะเข้ากับเหล็กเลยนะครับเพื่อน
อันย่างร้อยไปน่ะ
ๆน็อต
ไม่เฉย
นะ เออน็อตตัวไหนก็ได้นะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่ฟุกนะครับเพราะเราเจาะใส่ที่เหล็กเลยนะครับ ให้ทีมงาน วัดก่อนนะครับขนาดก่อน เหล็กเรามันไปแนวนี้แนวไหนก็ได้ครับตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ เอานี้เลยเนาะ เอาสนิทนี้เลยเนาะ
อืม
เอาไปติดท่อเลย
สายไฟนะครับสายไฟ
เป็น ติดกลางห้องนะครับ ไม่ใจกลางเนาะ อืม มันจะไม่โดนเหล็กแล้ว เดี๋ยวไปอยู่ตรงไหน
วอเอาอะไรสอดเข้ารูแล้วก็ดันดูว่าเหล็กมันอยู่ประมาณไหน
เออ นี่จะเป็นเรื่องที่ห้องน้ำแล้วกันบอก
ไฟน้อยเลยเหรอ
ขนาดน้อยเนาะตัดตัดให้หน่อยเล็กๆกันก่อนเนาะ
มีอยู่มีอยู่
ฮะพี่พี่พี่บอกเออเลยครับ
สี่กล้อง
ครับ
เอาไปข้างนี่เนาะ
อ่า
ใส่เสื้อทีมงานด้วยค่ะ
ครับ เสื้อปิงปองเลยนะครับคุณเพื่อน เป็นไงวะ นี่กันนี้ก็ไม่หลุดหรอกนะมันเบาๆไม่อันนี้มันมีเหล็กอยู่แล้วได้เหล็กอยู่ตัวนึง
ก็ใส่ทูบเอา
อ่ะ เอาไปใส่พวกมั้ย มีตัวใหญ่ก็อยู่แล้วนะ มันไม่ได้หนักนะครับ โอเคนะครับใส่เลยนะครับเพื่อนๆขันให้มันถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็สอดเข้าตรงนี้ เด็กๆเสียงดังแล้วลูก เอา น็อตเล็กเกินไปครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนน็อต นี่จะไปเรื่องที่ห้องน้ำแล้วก็บอก
ไฟน้อยเลยเหรอ
ขนาดหน่อยเนาะตัดตัดให้หน่อยเล็กๆมันก่อนเนาะ
มีอยู่มีอยู่
ฮะ
พี่พี่อยู่พี่
บอกเออเลยครับ
ที่ก็
ครับ
เอาไปข้างเลยเนาะ
อ่า
ใส่เสื้อทีมงานด้วยค่ะ
ครับ เสื้อปิงปองเลยนะครับคุณเพื่อน ดูแล้ว นี่อันนี้ก็ไม่หลุดหรอกนะ มันเบาๆ
ก็ใส่ทูบเอา
ไม่อันนี้มันมีเหล็กอยู่ละได้เหล็กอยู่ตัวนึง อ่ะ มาตัดใส่พวกมัน มีตัวใหญ่ก็อยู่แล้วนะ มันไม่ได้หนักนะครับ โอเคนะครับใส่เลยนะครับเพื่อนๆ ขันให้มันถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็สอดเข้าตรงนี้ เด็กๆเสียงดังแล้วลูก อ้าว น็อตเล็กเกินไปครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนน็อต เอาละครับติดตั้งเลยนะครับเพื่อนๆติดเข้ากับฝ้าเลยครับ เขาออกแบบมาให้ติดกับฝ้าสนิทเลยครับ
ตอนนี้แก้แค้นอยู่ไหมหนู ที่แอนออกมาเป็นอีกรอบ
นี่
ไอ้บอกเลยร้อง
ร้อย
ไม่มีอยาก
เอาโคมไฟมาเลยครับ จากตรงนี้ เดี๋ยวผมจะต่อด้วยเนี่ย
เลย
มันพึ่งง่ายๆนะครับ
ไปที่ไหนก็
ไม่ต้องไปพันสายไฟอะไรยุ่งยาก แต่ถ้าต้องการให้มันปลอดภัยขึ้นอีกก็พันทับอีก แต่ว่าดูแล้ววัสดุไม่มีเหล็กเลยครับเป็นพลาสติกหมดเลย เป็นฉนวนหุ้มหมดครับไม่เป็นไรครับปลอดภัย
แดงมันก็ร้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จำสายนะครับจำให้ถูกนะครับ สายลายสายนิวตันจำให้ถูกนะครับอย่าสลับสาย ไม่งั้นนะครับมันจะเกิดไฟแสงเรืองๆทั้งวันนะครับ เราต้องจำให้แม่นนะครับ อย่างผมผมเอาสายลายสายมีไฟมากับสีดำก็ต้อง จำกับสีดำของทางนี้นะครับหรือสีน้ำตาลนะครับฟ้าเป็นสายนิวตันก็ใส่ด้วยกันนะครับ มันก็จะทำให้เรานั้น จำได้และก็ไม่พลาดนะครับ มันยาวเกินไปแล้วก็ตัดนะครับขอครีมตัดสายไฟนะครับด้ามเหลืองๆ อย่างนี้เราเผื่อไว้นะครับการทำงานที่ถูกต้องมันถูกแล้วครับเราเผื่อไว้ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ตัดเอามาใช้งานได้อีกนะครับตรงนี้ใช้ได้อีกอย่าทิ้งนะครับ นะครับใส่เสื้อปิงปองเลยนะครับ โปรโมท โปรโมทให้กับหลังคาปิงปอง ครีมเสร็จละ อ้าวดึงปลอกสาย ตัดแล้วดึงปลอกจริงๆมันมีครีมปลอกสายอยู่นะครับ แต่เราก็ อะไรที่พอประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ใช้วัสดุ ที่มีอยู่แล้วนะครับอย่างคัตเตอร์ก็ได้ แต่ให้เฉือนไปข้างหน้านะครับอย่าบะผ่าลงตรงๆอย่างเงี้ยครับตรงๆอย่างเงี้ย สายจะหักนะครับต้องเฉือนไปข้างหน้า เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราจะทดลองให้ดูนะครับ ว่าไฟจะติดไหมนะครับ นี่ครับฟ้าเข้าฟ้านะครับ ดำเข้าดำครับ นี่ครับเวลาจำนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ขันน็อตออก เข้าไม่ได้ ครับฟ้าก็เข้าบล็อกฟ้านะครับ ดำเข้าไปดำก็เข้าบล็อกดำ นะครับบล็อกใครบล็อกมันแล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ ไขควงเช็คไฟนี่นะครับ ออกแบบมาพอดีแล้ว เอาให้แน่นนะครับให้ ในมือเรามันรู้สึกว่าแน่นก็พอ นี่นะครับใส่เลยนะครับ โอเคนะครับ อ่าโอเคแล้ว นี่ครับ เอาเข้าล็อกเขาก็จะ ได้การเองนะ เสร็จนะครับเดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับว่า ติดไหมครับ ไฟจะติดไหมครับ
เออเสียงดัง
อ๋อ นะครับเดี๋ยวผมจะทดลอง
นี่ไม่ใช่น้ำมันหิวน้ำอ่ะ
อ่าสมมุติว่าไฟเข้ามานะครับ กระแสสลับเราเสียบรูไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองนะครับอย่างตัวนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับต่อไฟเข้ามาตัวนี้
จ้าจ้า อะไร ทุบทุบทุบ ทุบไม่ได้ก็บอกแล้วไง ไปน้ำกัน ไปไหน น้ำ ไปด้วย ไปด้วยกัน ตามเอง ไหนก็มา ยาตายหน่อย ไปน้ำ ไปน้ำเร็ว
อ๋อ อ๋อนะครับ หนึ่งสองสามเรียบร้อยเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับสวิตช์ผมอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า สุดยอดนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองปลั๊ก นะครับว่า มันจะทำงานไหมครับ เมื่อกี้หลอดไฟทำงานแล้วเนาะ ผมจะทดลองให้ดูนะครับทีละจุดเลย ว่าปลั๊กผมนั้นใช้งานได้ไหมจริงไหมนะครับ ที่ผมต่อไว้นะครับ
น้องสอนน้องน้ำตาลได้กันไป
โอ้โหแน่นมากเลยลูก
อ่า
อ๋อจับให้แล้วเนี่ย มันหลวมมันหลวม มันดูปลั๊กมันหลวม เออนะครับ
<laughs> ยังไม่ได้ ต้องแก้ไข
ผมก่อนผมเชื่อมเมื่อกี้ต่อได้ทำงานได้ไหมหนึ่งสองสาม โอเคนะครับแสดงว่า วงจรถูกต้องนะครับวงจรถูกต้องต่อใช้งานแล้วเดี๋ยวทดสอบไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ๋ออันนั้นปลั๊กหลวมแล้วนะครับ นี่ครับมาแล้ว นี่นะครับผมเปิดข้างบนถูกต้องแล้ว นะครับหลอดไฟผมเรียบร้อยนะครับสว่าง แต่ว่าเราก็ใช้กับพัดลมใช้กับแอร์ใช้กับทีวีอะไรได้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะ ได้รับความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับในการต่อวงจรไฟฟ้าเข้ากับห้องในห้องหนึ่งนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับwangkham Familyด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ